สวัสดีครับกับผมนายคองภพพนากุลชัยวิทย์ผมขอแนะนำผลิตภัณฑ์กาแฟ ที่ช่วยดูแลดวงตา ช่วยชะลอวัย เพิ่มภูมิคุ้มกัน และช่วยบำรุงสมองและระบบประสาทของเราด้วย โดยเป็นสารอาหารจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์นั้นก็คือ My Star Coffee นั่นเอง โดย My Star Coffee มีกาแฟอาราบิก้าที่หอมหวนชวนรับประทาน และนอกจากนั้นก็ยังมีสารอาหารที่อยู่ในกลุ่มช่วยดูแลดวงตาช่วยชะลอวัย เป็นสารต้านอนุมูลอิสระตัวสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นสารเบต้าแคโรทีน ลูทีน วิตามิน เอ รวมทั้งโกจิเบอร์รี่ ซึ่งเหล่านี้มีมีส่วนสำคัญในการต้านอนุมูลอิสระ และยัง และยังช่วยในเรื่องของการดูแลดวงตาของเราได้ดีอีกด้วย และก็ยังมีสาร อาหารอีกตัวหนึ่งคือแครอท ซึ่งอุดมไปด้วยสารเบต้าแคโรทีน และก็มีคอลลาเจนซึ่งจัดว่าเป็น วีแกนคอลลาเจนด้วยและนอกจากที่จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระดูแลดวงตาแล้ว ก็ยังช่วยดูแลผิวพรรณของเราอีกด้วย และก็สารอาหารที่อยู่ในกลุ่มของเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรา ก็มีสารสกัดจากพลูคาว ซึ่งไม่ต้องกังวลรสชาติที่มีกลิ่นคาวนะครับ เพราะเราสกัดเอาเฉพาะสารสำคัญที่อยู่ในพลูคาว มาเท่านั้นจึงไม่มีกลิ่นคาวอย่างแน่นอน และสารสกัดที่เพิ่มภูมิคุ้มกันอีกตัวหนึ่งคือสารสกัดจากเห็ดหลินจือ ซึ่งมีสารเบต้ากลูแคน ซึ่งช่วยในเรื่องของกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราได้ดี และสารอาหารที่อยู่ในกลุ่มช่วยบำรุงสมองและระบบประสาทของเรา ช่วยทำให้สมองและประสาทของเราดี นั่นก็คือสารสกัดจากใบแปะก๊วยนั่นเอง ซึ่งสารอาหารทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ยรวมกันอยู่ในไมสตาร์หนึ่งซอง ในหนึ่งซอง มีแคลอรี่ที่ต่ำมากเพียงแค่ หกสิบ กิโลแคลอรี่ จึงจัดว่าเป็น กาแฟที่อยู่ในแคลอรี่ low calorie และไม่มีสาร trans fat แล้วก็ ยัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลด้วย สรุป สารอาหารโภชนบำบัดใน My Star Coffee งานวิจัยรองรับว่ามีส่วนช่วยในเรื่องของบำรุงสมองและดูแลระบบประสาทส่วนกลางได้ดี และก็ยังช่วย บำบัดวุ้นในตาเสื่อมต้อลมต้อกระจก ช่วยทำให้มองเห็นชัดเจนลดอาการพร่ามัวช่วยป้องกันและบำบัดเบาหวานขึ้นตา ช่วยปกป้องดวงตาจากแสงที่มาทำลาย ประสาทตาของเรานั่นเองอย่าลืมนะครับความมั่งคั่งของการมีชีวิตที่ดีคือการที่เรามีสุขภาพดีนั่นเองครับ